ไปไหนเด็กเหี้ยเออสวย นี่แต่แม่ดื้อ เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่กลัวเลยฮะไปไหนอินเดีย
เฮ้ยประตู
ไปไหนอินเดียไอ้สัส ไอ้ไปไหนอินเดีย ไปไหนไปไหนอินเดียฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยจะมาแล้ว
เออ
เอ้ยเปิดบนแฮกก็เปิดมาก็เปิดมาอ้าว
ออก
ไอ้สัสอยากตายนะก็เฮ้ยไม่อย่าไม่ยอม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 
เออเออเออไม่ยอมไม่ยอม
เออ
มึงเริ่มก่อนนะ
ไอ้สัส เริ่มคุยไอ้เด็กเหี้ยอ่ะไอ้เหี้ยไม่น่าดูเกมมากไปเลยไอ้สัสเกมโยกังหรือไอ้ควาย
มาละมาละ
เชื่อใช่ไหมกูตั้งกินมาเสร็จโอ้
พ่อมึงเนี่ย <laughs> ดูเหมือน
กูว่าตั้งใจใช่พวกทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เก็บหมดเก็บหมดเร็วเร็ว หายตัว
ไอเด็กเหี้ย ไอ้สัส หายตัวหมดเลยเหี้ยแม่งเฮ้ย มึงอยากตายใช่ไหม
แล้วก็ตีเหรอ
นี่ไงไอ้สัตว์มึงนั่นแหละไอเด็กเหี้ยเปิดก่อนหาพ่อหาแม่มึงนะเอาเลยเอาเลยลูกมันลูกมันลูกมัน อย่าลูกมันเลยลูกมันเลยสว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 ยลูกมันเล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 ย
แย่น่าสนุกว่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ยหยุดก่อนหยุด
ไป โดนเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์ โดนเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย
นี่ไงเออ นี่ไงเจอ เอ้ย
เหี้ย
เล็งแต่กูเหรอ
ไอ้พวกมึงได้สนุกมากเลย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นกลัวอะไร
โดนลุมเย็ดโจ โดนลุมเย็ดโจ
นี่ไง
โอ้ยมาจาแน่
อ่ามันเป็นกลัวอะไร มันเป็นกลัวอะไรอ่ะมันเป็นกลัวอะไรไอ้เหี้ยมันเป็นกลัวอะไรล่ะ ไอ้สัตว์มันเป็นกลัวอะไร ไอ้เด็กเหี้ยนี่
กูตีเหรอ
มันเป็นกลัวอะไรเปิดก่อนแท้ๆไอ้เด็กเหี้ย
เฮียแบบ
ทำจากแล้ววะไอ้เหี้ยทำไมพวกไม่ตายวะ
มันไม่ตายอ่ะ
อะไร
ทำไมไม่ตายอ่ะ
ใช้ชีวิตรอดไปสี่วันไม่เห็นมีเหี้ยอะไรดีเลย
ก็ว่าแหละไอ้เหี้ยมีอะไรดีขึ้นมาเลย
ดี อยู่ดีก็มาเดินเล่น
นี่ฟุกกูไปท่าชาชาแล้วอ่ะดู
เหี้ยเหลี่ยมเตอเลย
ไอ้ไผ่ไผ่
เมื่อกี้กูจะตายไหม
ลงโดดลงนอกโลกไปดิ
โอ้ยเฮียกูไม่ตั้งใจชาด้วยทำไมกูตายวะ
ลองโดดลอกโลกดิถ้าชาชาจะตายหาปะ
ได้ได้ขอเวลาแป๊บมาไอ้ฟุกในเวลาฮีโร่ตื้อ
ไหนลองโหลดไปดิ
ตื้อตื้อ ตื้อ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 ตื
ไอ้เหี้ยตาย้
อ
ตายไหม
ตื้อตื้อ
ตาย
ตื้อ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 
เฮ้ยเพลงเพลง
ตื้อตื้อ
เฮ้ยกูชอบเพลงต้องเปิดดังๆ
แล้วมันตายยัง
ยัง
เพลงมันส
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ
เชียเพลง Minecraft
ไม่ไผ่กูมีวิธีทำให้มึงตายแล้ว
โอ้
อะไรวะ
เปล่า
<laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไร
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไร
มึงไม่รู้สึกเจ็บเลยเหรอ
ไม่อะ กลัวตาจัดชากลัวแข็งแกร่ง
แป๊บนึงเอาใหม่ดิไผ่
อะ
เอาไผ่ลองโดดลอกโลกใหม่ดิ
ได้ได้
ตื้อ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 
ลงนอกโลกยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าได้แล้ว ลงถึงยัง
อ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยไอเด็กเหี้ยนี่พ่อมึงตายเลยไอสัตว์ ไอ้ควายตาจะจ้ากูไอ้เหี้ยอยู่เจอรุ่นหลานแฟนได้สัตว์
หลานซุปเปอร์แมน
กูด้วยกูอะด็อกเตอร์สเตนด้วย
เอาตัวสเต็กฟอร์มเหรอ ไอ้พวก
ด็อกเซ็ก
ลูกหลานเดอะแฟต
ด็อกเตอร์เซ็ก้
เฮ ย
ลูกหลานเดอะแฟต ไอ้ลูกหลานเดอะแฟต
ด็อกเตอร์
เตอร์เซ็กนะ
ลูกหลานเดอะแฟต กลัวลูกหลานเดอะแฟตกูบอกแล้ว ดูดูลูกหลานเดอะแฟตไอ้เหี้ย ว้าว ลูกหลานเดอะแฟตไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งมันเป็นอะไรกันมันเป็นอะไรกันไอ้ เหี้ย
เดินทางเลยจังวะ
แป๊บนึงเฮ้ยอย่าทำกู
มาแล้วฟันเอ้ย วันนี้ลูก
ไอ้เหี้ยลูกหลานลูกหลานซูเปอร์แมนอะลูกหลานซูเปอร์แมน ลูกหลานซูเปอร์แมนกันไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่ควร ไอ้
อย่าตกอีกแล้วดูดูดู
ไอ้มัน
โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูนี่
คุณเดินเลยดีกว่า
ไหน
เออ
ไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่นายฟุกช่วยกูด้วย
ควาย
พลังลูกหลานซูเปอร์แมน
เครื่อง ขอโทษทีครับที่ผมซ่าเพราะเก้าห้าผมเต็มถังอ๋อ
เพื่อนรุ่นหลังซูเปอร์แมนวีบีทีลงโทษแล้ว
ไอ้ฟุก ลูกหลานซูเปอร์แมนย่าไอ้
โห
ไอ้ฟุกไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่เฮ้ยน่าหีกูไม่ยอมตายคนเดียวหรอกเว้ยไอ้ฟุกอ้า
<laughs>
มึงไม่รู้จักเหรอพลังการจัดจ้านี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตาย
พลังเวทมนต์
ตัวจัดจ้าเก่งกับเวทมนต์ เออ
เฮ้ย
มึงอยากเป็นดรนี่ไงไอ้ดรสเต็งปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ย
ลูกเย็นโหด เอ้ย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 พี่พี่ไหนว่า
กูตายเคี้ยโง่ เออ
พูดอะไรนะไผ่
ไอ้เด็กเหี้ย
ฟุกยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งเล่นดัก
รู้แล้วสู้ไปนะ เหี้ยมึงเร็วจังวะ
อยู่เลยวะ
มันกลัวเลยเนี่ย ดูมันดิ วิ่งเร็วชิบหายเลยเหี้ย เร็วเดือดแสงเหี้ยกูตีไงเนี่ย มึงดูตัวมันดิไอ้เหี้ย มันจะแฟนเลยได้หี จะแฟนใช่ไหม จะแฟนใช่ไหม
อ๋อเออเออ
เดี๋ยวแฟนใช่ไหมไอ้เหี้ย
เลยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยไม่ดูดิ
ใครทักใครขุดดินเหี้ยวะใครมันจะดักฆ่ากูเปล่าวะ
ไม่รู้มีคนตี้ตู่ไง
ทำอะไรไปดักกูเหรอ
เออ
อะไร ไอ้สัตว์แม่งเร็วเดือดแสงไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยมันเดือดแล้วมึงเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งก็เราไปต่อสะพานดีๆเด็กเหี้ยโอ้ยมึงหยุดดิไอ้พวกเหี้ยนี่ เอ้าพวกมึงพามาตายโอ้ยเด็กเหี้ย
ฟุก
มีใครเห็น
อย่าทีวีกูไป
ไม่มีใครเห็นตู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  ตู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 ้
โอ ยไผ่โดนแน่
เปิดโปรเหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่มึงปิดโปรกูทำไม โปรกูได้แล้วเนี่ย
ทำเซิร์ฟพังเลย
เกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรกับกู
หาให้ดอกเอา
พระเจ้ามากูตัว
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ควายมึงนะมึงไอ้ฟุก คืออย่าทำผมอย่าทำผมเลยครับพี่เออ อย่าทำผมเลยครับพี่
อะไรกัน
มันเอาไม้ตีมึงไงไอ้เหี้ยไผ่ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ย
เออ อ่าไอ้เหี้ยฟุกมึงคิดว่าจะใช้แผนเดิมๆเหรอโทษทีรอบนี้กูมีสติมาพอเว้ย
อีสกอร์ เกินไหนเอาเหี้ย
ไง
แล้วมันมาเกิดตรงนี้วะ
พลังตาจ้าจ้า
อือฮือ
ไม่มีบัตรไปละ
โอ้พลังเดียวตายตูก็ข้ากันละลือตื่นตื่น
ไอ้เหี้ย
ตาจ้าจ้า
ตาตา
ไอ้หน้าหีไอ้พวกมึงทำครัวเลย
เกมโหมดสาม
นี่ไงไปเลยไอ้เด็กเหี้ย เอาเหี้ยไอ้แกแต่เราเกมหมดละเฮ้ยกูโดนเลงเคลี้ยงกูโดนเลงเคลี้ยงกูโดนเลงเคลี้ยง
รัวไทย เออสอง
กูโดนเลงเคลี้ยง
สาม
<laughs>
เฮ้ย
อ้าวเป็นอะไรไป <laughs>
เฮ้ยแล้วมันกระโดดลงไปอีกแล้วไอ้หน้าหีมึงเป็นควยมากปะวะ นี่ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมหรอก
อ้าวไอ้เคียงทำอย่างนี้เหรอ
ไอ้
เอาดูว่าดูใส่ดูโบเออเดี๋ยว ดม
So much to the no for เราไม่มีจะเดินไล่นี่มันมาดิ
ไอ้เด็กเหี้ย เอ้ยอ๋อ ไม่ไหวแล้วนะไอเด็กเหี้ยนี่นี่ไงเด็กเหี้ยไปเลยไอ้คุย
คุย
นี่ไงเด็กเหี้ยเออ ไอ้เหี้ย โอ้ดูว่าดูเซเดโม
เนี่ยเหรอไอ้บัวเกิดบัวเกิด
เฮ้ยเฮ้ยวัวเกิดได้ไงโอ้เสกมานะอย่าให้กูรู้
เสียเชี่ยอะไรเลยน้องเลย
โอ้ ไอ้ไอ้
วัวล่องหน
เดดอก
ไม่ไม่มันมีกล้องส่องทางไกลด้วยเหรอไหนวะ
ไอ้เดดอกกันได้ไปดาวกัน
กูอยากลองใช้ช่องส่อง
น้องๆเป็นคนขับ
กันได้ไปดาวกันเฮ้ยยาวนะโอ้ข่วย
ทางไกลอ่ะ ไม่ไม่กูอยากลองใส่